สวัสดีครับผมโจช่อง Jojoe Story นะครับวันนี้เราจะมาดูเจ็ดนิสัย ที่พัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะฮะของ คุณสตีเฟ่นอาโควีนั่นก็คือ The Seven Habits นะฮะ เจ็ดนิสัยมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ Be proactive เป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับ รับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างเช่นในกรณีของการทำงานเรา เราไปทำงานสายหรือว่ารถติดเนี่ย เราจะโทษเอ้ยทำไมรถติดรัฐบาลทำอะไรอยู่หรือว่าเจ้าที่ทำอะไรอยู่นะครับ เราจะคุณสตีเฟนอาโควีก็จะมาบอกว่าเอ๊ะ เราตื่นเช้ากว่านี้ได้ไหมหรือว่าเรา เตรียมตัวก่อนที่จะมาทำงาน หรือว่าเลือกเส้นทางใหม่ได้ไหมเส้นทางที่จะไปทำงานนะครับ จะประมาณนั้นนะครับนิสัยที่หนึ่งนิสัยที่สองก็คือ begin with the end in mind ก็คือมีเป้าหมาย ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะมีเป้าหมายในใจตั้งแต่เริ่มต้นเป้าหมายถึงขั้นระดับไหน อาจจะเป็นห้าปีถึงสิบปี หรือว่าเป้าหมายจนถึงระยะเวลาที่เราแบบสมมติว่าเราวันนี้ถ้าเกิด ในงานศพของเราเนี่ยเราจะให้คนอื่นเนี่ยพูดถึงเราว่ายังไง สมมุติเรานึกภาพว่าเราเนี่ย เดินไปแล้วก็ไปเจองานศพแล้วเปิดโลงศพขึ้นมา ศพที่นอนอยู่นั้นก็คือตัวเราเองเนี่ย แล้วก็มีผู้คนที่เรารู้จักเนี่ยรายล้อมอยู่เขากำลังกล่าวไว้อะไรเราจะให้เขากล่าว ไว้อะไรกับเราว่ายังไงนะครับ นั่นก็คือนิสัยที่สองนิสัยที่สามก็คือ put first think first ก็คือ ทำในสิ่งที่สำคัญก่อนในขณะที่มันยังไม่เร่งด่วนนะครับ ความสำคัญของงานอาจจะมันมีผลกับเป้าหมายของเรานะครับ สมมติถ้าเรายังทำงานเร่งด่วนมีแต่งานด่วนด่วนด่วนเราจะจัดการเวลาไม่ได้นะครับอาจจะแพลนเวลาในรอบของสัปดาห์ก็ได้นะครับ เลือกงานที่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะครับเป็นอันดับแรก มันจะมีอยู่สี่ สี่งานนะคือ งาน สำคัญเร่งด่วนงาน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอาจจะเรื่องของการออกกำลังกายการอ่านหนังสือการพัฒนาตัวเอง งานที่สามอาจจะเป็นงาน ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนอาจจะเป็น คนอื่นขอให้ช่วยอะไรประมาณนั้นนะฮะเราจะตัดไปหรือให้คนอื่นทำแทนก็ได้ งานที่สี่ ไม่สำคัญไม่เร่งด่วนอาจจะเล่นโซเชียลหรือว่าทำอะไรเรื่อยเปื่อยที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรานะอาจจะตัดไปเลยข้อนี้นะครับในช่วงที่เรากำลังสร้างตัวนะครับ ข้อที่ สาม ไปแล้วนะครับข้อที่สี่นะฮะเป็นนิสัย think win-win ก็คือการ คิด แบบผู้ชนะทั้งคู่นะฮะก็คือการดีลเนี่ยหรือการเจรจาต่อรองเราต้อง win-win ทั้งคู่หรือว่า ต้องได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือไม่ก็ไม่ต้องดีลเลยนะฮะดีลนั้น ก็คือ เค้กบนโลกนี้นะมันมีเพียงพอกับทุกคนนะก็คือ สามารถที่จะ ชนะชนะทั้งสองฝ่ายได้ หรือไม่ก็ไม่ต้องดีลดันนะครับ ข้อที่ ห้า ก็คือ speak first understand then to be understood ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ก็คือ พยายามใส่ใจผู้อื่นก่อนด้วยความจริงใจแล้วค่อยพูดในสิ่งที่เราต้องการนะครับ อยากจะยกตัวอย่างเราจะไป ขายของเนี่ยหรือว่าขายรองเท้าเราเราเป็นเซลล์ขายรองเท้าเราจะยัดเยียด หรือว่าแนะนำรองเท้านี้พี่รองเท้านี้ดีนะพี่ลองใส่รองเท้าเนี่ยผมใส่ทุกวัน พี่ลองใส่รองเท้าผมดูนะผมใส่ทุกวันเนี่ยดีมากเลย เขาพอเขาลองใส่เอ้ยมันใหญ่ไปน้องพี่ตาไม่ถึงของเลยเนี่ยผมใส่มาทุกวันเนี่ยใส่สบายมาก เราอาจจะเป็นอย่างนั้นใน ในบางเหตุการณ์นะครับ ข้อที่ หกนะครับก็คือ synergize ก็คือการร่วมมือกันจะทำให้งานไปได้เร็วกว่า เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ ข้อนิสัยที่ เจ็ด จะเป็น sharpen the saw ก็คือการลับคมทักษะของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งในด้านสุขภาพ การดูแลการนอนพักผ่อนให้เพียงพอการ ออกกำลังกายหรือว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ การ ฝึกฝนทักษะความรู้ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา การ มีสังคมที่ดี การเข้าสังคมที่ถูกต้อง แล้วก็การ มีจิตวิญญาณที่แบบ ขอบคุณนะฮะ มี be grateful ก็คือรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามี เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราขอบคุณ เรามี มือถือที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถขอบคุณได้แล้วนะฮะ หรือสามารถ หาความรู้แหล่งพัฒนาตัวเองได้ นั่นก็คือ สามารถที่จะขอบคุณได้หรือมีความสุขได้แล้วนะครับวันนี้ผมโจช่องโจ Jojoe Story ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจ็ดนิสัย ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะฮะ The Seven Habits ของคุณสตีเฟ่นอาโควีวันนี้ก็ผมโจช่อง Jojoe Story ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ